ก็ขอให้ความปรารถนาของเธอ ที่เธอมีจิตใจมุ่งมั่นในสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นกิจในพระศาสนาก็ดีกิจที่เธอต้องพยุงสังขาร เพื่อดำรงชีวิตของเธออยู่ให้พ้นจากความเดือดร้อนก็ดีขอให้กิจเหล่านี้จงเป็นไปตามความปรารถนาของเธอทุกเมื่อ แล้วก็สำเร็จโดยง่าย มีความพรั่งพร้อมบริบูรณ์สมบูรณ์ทั้งบริวารทั้งทรัพย์ทั้งสิ่งที่เป็นสติสัมปชัญญะและกำลังปัญญาของเธอมีภาระอันเป็นกำลังอันเกิดจากธาตุขันธ์ร่างกายของเธอไม่เป็นโทษ เพราะความบริบูรณ์ทั้งภาระอันเกิดจากกำลังกายก็ดีกำลังของจิตก็ดีกำลังของทรัพย์ก็ดีกำลังของคนทั้งหลายที่มี โอกาสที่จะมาช่วยเหลือให้เธอสำเร็จประโยชน์ตามความปรารถนาของเธอกำลังเหล่านี้จงมาบังเกิดได้พร้อมเพรียงกันแล้วก็สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องนับแต่บัดนี้ตราบเท้าของเธอจะได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ
สาธุ
กราบพระพร้อมๆกันนะครับ